สวัสดีค่ะ วันนี้ น้าน้องชวนทำ จะทำขนมไทยนะคะ วันนี้ ทำขนมอันนี้น้องหอมหลานนะคะอ่ะทำขนมอะไรลูก
อินทนิลค่ะ
อินทนิลกะทำวันนี้กะเอาไปให้เพื่อนๆ กินเนาะเราเริ่มได้เลย เดี๋ยวเราเริ่มจาก เราจะทำกะทิก่อน นะคะ กะทิส่วนผสมของกะทิ เดี๋ยวนะ ค่ะเริ่มจากกะทินะคะ ขนมเนี่ยจะเป็นขนมที่เป็นแป้งแล้วกินกับกะทิเย็นๆชื่นใจ รสชาติจะไม่แรงมาก ก็ จุดเตา วันนี้มีผู้ช่วย
ฮ่าฮ่า
เอาน้ำตาลใส่ไปค่ะ เดี๋ยวสูตรเดี๋ยวจะบอกอีกทีนะคะ ใส่น้ำตาลเทไปเลยลูก แล้วก็เกลือนี่ก็ไม่ต้อง นั่นหรอกใส่ไปนิดหน่อยค่ะ พอให้มันตัด อ่ะคนต้องคนตลอดกะทิ คนพอน้ำตาลละลาย เดือดนิดหน่อยก็พอ นะคะ ที่น้องจะทำไอ้ กะทิก่อนเพื่อว่าเดี๋ยวกะทิ ทำแป๊บเดียวส่วนไอ้ตัวแป้งอ่ะพอกวนเสร็จเดี๋ยวเราต้องมาตัด ทำเป็นตัวจะใช้เวลานานไม่รู้อ่ะน้องจะทำกะทิก่อน ใครจะทำยังไงก่อนก็ทำได้นะคะ แกชิม คนไปเลยลูกคนตลอดเลย
หวานเหรอ
ฮะ
หวานเหรอ
ก็ ไม่รู้เลยนะน้องก็ว่าหวานนะ เอาอีกหน่อย ไม่อะนะน้องอะเป็นคนชอบ กินขนมเค็มไง เพราะฉะนั้น
แต่ว่า อันนี้มันต้องไม่เค็มนะ
ต้องไม่
แบบว่ารสนวลๆอะที่เราเคยกิน
มันยังไม่ร้อนหรอกลูก
จริงเหรอ
เป็นไง อีกหน่อยไหม
แต่น้องว่าอร่อยแล้วนะ
อ่ะเอาหอมว่าอร่อยก็พอ
แล้วน้องจะอีกนิดก็ได้นะ
อ่ะ เดี๋ยวเย็นแล้วมันก็จะเค็ม อีกหน่อยนึงงั้นพอละ
อ๋อถ้างั้นพอ
ก็ใส่ไปแล้ว
ก็พอแล้วอันเนี้ยคิดว่าน่าจะพอ อืมมันเลยกระเด็น
ถ้าเราใช้ไฟแรงก็ต้องคนรีบคน จริงๆอะน้องไม่ค่อยถนัดทำขนมไทยหรอกบอกตรง
อ้าว
เพราะเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบกินหวานขนมไทยหวานมากอ่ะตักใส่เลยลูก
เราก็ทำให้มันไม่หวานดีอะน้อง
อ่ะเดี๋ยวคุณยายก็กินไม่ชอบไง
เค็มเหรอ
โอเคแล้ว เพราะว่ามันจะมีความหวานในเนื้อขนมด้วย
จำได้ว่าน้ำนี้มันแบบ มันไม่ใช่เค็มอะเพราะว่าตอนที่เรากินเราแบบซดน้ำไปด้วยอะ
ใช่ เออ เออใช่
มันจะกลืนไปกับขนม
แต่ในแป้งใส่นี่ปะใส่เกลือปะลูก
ในแป้งไม่ใส่นะคะ
อ่าโอเคโอเค เอางี้ดีกว่า เดี๋ยว น้องจะคนตรงนี้เดี๋ยวน้องหอม
แต่ละลาย
ไปละลาย อ่ะ
ก็ใช้นี่ด้วยนะน้องตะกร้อ
อ่ะ
แป้ง
ได้
แล้วแป้งมันจะไอ้นี่เร็วขึ้น
อ่าอ่า
เลย
อันนี้ก็คือส่วนผสมของแป้งนะคะ น้ำใบเตยปั่นคราวนี้เราต้องใส่ ดอกอัญชันด้วยอันนี้ตรงไหมลูก ใส่ดอกอัญชันปั่นเข้าไปด้วยนะคะสีมันถึงจะเป็น มันจะเป็นเขียว
เข้มขึ้นมา
เขียวบวก
ออกฟ้าฟ้า
ฟ้าฟ้าส่วนแป้งเนี่ยจะใช้2แป้ง
แป้งมัน
ใช้แป้งมัน
แล้วก็แป้งถั่วเขียว
แป้งถั่วเขียวอ่ะผสมเทใส่เลยลูก คนไปด้วยลูกคนไปด้วย เออ ถนัดไหม แต่จริงๆแป้งพวกนี้มันละลายง่ายไง เทไปหมดเลยก็ได้ นะ เราต้องผสมแป้งให้เข้ากันก่อนน้ำตาลให้เข้ากันก่อนนะคะแล้วค่อยตั้งไฟเพราะว่าแป้งถั่วเขียวกับแป้งมันเนี่ยพอโดนไฟนิดเดียวเนี่ย มันก็จะ สุกง่าย เนาะ ไป พอลูก น้ำตาลใส่ไปเลยลูก แล้วไอ้ที่แป้งที่ขอบๆอ่ะกวาดลงมายังดียังมีหลานชอบทำขนมดีใจ แต่น้องหอมชอบทำขนมไทยมากกว่า
ใช่อร่อย
แต่เราไม่ค่อยชอบทานขนมไทยแต่ว่าไปก็ไม่ค่อยชอบทานขนมอะไร
เอ้า เพราะมันหวาน
ถ้าหวานก็จบกันอ่ะ
เดี๋ยวมาเอาแป้งขอบ
น้องหอมจับไอ้นี่อย่างนี้หน่อย อันนี้ มันจะได้ นี่ โอเคนะ อ่ะ โอเค มาดูกะทิกันเนาะเลื่อนมา เนี่ยเมื่อกี้กะทิเขาเดือด ละเนี่ยเดือดแบบนี้ ก็พอแล้วนะคะ พอแล้วนะ แล้วก็ยก ขึ้นได้เลย นะคะ ให้เขาเดือดให้ทั่วแต่อย่าให้แตกนะ อ่ะ อันนี้ยกเก็บไว้ก่อน เพราะเดี๋ยวเราจะต้อง อบควันเทียนอีกหน่อย ขนมไทยอ่ะถ้าไม่ทำน้ำลอยดอกมะลิก็ต้องอบควันเทียนเป็นเสน่ห์ของขนมไทย
อืม
นะคะอ่ะมา
ใช่
ข้าวหอมเอาเตรียม เดี๋ยว ไฟที่จะกวนแป้งเนี่ยต้องเป็นไฟเบานะคะ อันนี้ทฤษฎีจะได้ อ่ะยกมาเลยลูก
นี่เบาแล้วใช่ไหมเนี่ย
ใช่เบาแล้วลูก คนตลอด คนตลอดเลย นะคะ อ่ะคนเลยลูกคนเลย คนให้ถึงก้นกระทะ เพราะเวลาสุกแล้วมันก็จะเร็ว อ่ะหนูอีกมือหนึ่งไม่ต้องเอานั่น แต่ถ้าเป็นน้าน้องนะ น้องจะเพิ่มไฟแรงกว่านี้
ให้มันเร็วกว่านี้ใช่ไหม
แล้วก็ แต่ เราก็ต้องดูตัวเองอะว่าเราทำเร็วทำทันเขาไหมอะไรอย่างเงี้ย
น้องผมไม่ทัน <laughs> น้องผมไม่ทัน
ไม่ทำก็ค่อยๆทำไป วนไป เดี๋ยวให้น้องล้างช้อนไว้ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวเราจะใช้ช้อนในการ ทำเป็นลูก
ตักเอาใช่ไหมคะ
ใช่ใช้ตักแล้วกลิ้งไปกลิ้งมา
อืม
แล้วก็ เราต้องเตรียมอ่างใส่น้ำเย็น เพราะว่า แต่ต้องรอให้แป้งอุ่นสักนิดนึงก็ถ้าร้อนเกินไปก็ ไม่น่าจะได้นะ เอาจริงๆอ่ะน้องอ่ะไม่ได้ชำนาญในการทำขนมหวานหรอกนะ ขนมไทยอ่ะเพราะว่า ไม่ค่อยได้ทำอะค่ะ
มาแล้ว
มาแล้วใช่ไหม
กลิ่นใบเตย
มีความข้นมาแล้วใช่ไหม
กลิ่นใบเตยด้วย
อ่าดีมาก
ตอนแรกมันยังแบบเหม็นเขียวอยู่
อืม
เบา
คราวนี้ไอ้แป้งพวกนี้พอมัน เริ่มสุกแล้วมันจะเร็วไงฮะ
ใช่
เคยกวนตะโก้ใช่ไหม
ไม่ไอเปียกปูนกะทิสดอะนะน้องอันนั้นก็เร็ว
อ๋อเปียกปูน ตรงกลางด้วยลูก เออ เราเห็นที่แรกเราจะ แจกเยอะแล้วมันน้อยยังวะ รู้งี้ทำเยอะกว่านี้
ใช่ไหม
เออ นึกว่าจะเยอะอะ
แต่แป้งมันอาจจะเยอะหรือเปล่า หมายถึงว่าตัวแป้งอะ แต่กะทิเราก็ทำเพิ่มได้